สวัสดีครับแฟนๆคน รักนภัทรอินใจเอื้อทุกคนนะครับที่ช่วยกัน ช่วยกันขอเพลงช่วยกันแบบว่าดันเพลงทุกเพลงที่กันออกมาซิงเกิลของตัวเองบ้างซิงเกิลของอัลบั้มคนนู้นคนนี้บ้างนะครับก็ก็ดีใจที่ทุกๆคนช่วยกันถึงแม้ว่าเพลงมันอาจจะแบบนักร้องอาจจะร้องไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่แต่ว่าก็ขอบคุณที่ ที่ทำให้เพลงที่ไม่เพราะเนี่ยมันคนฟังเยอะๆไงล้อเล่นก็ก็เพราะอยู่ก็เสียงเพราะอยู่ก็รู้ว่าเพลงเพราะถึงได้เออของมาได้เยอะแต่ว่าก็เข้าใจว่าบางทีมันต้องใช้กำลังเงินในการในการส่ง เอส เอ็ม เอส บ้างในการเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะส่งชื่อเพลงต่างๆไปบ้างนะครับก็ขอบคุณมากๆที่เอ่อช่วยกัน ตรงนี้มากๆนะครับถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยเพลงของกันก็อาจจะไม่ติดหูคนไม่อาจจะไม่ได้เปิดตามคลื่นวิทยุต่างๆแล้วก็มีอันดับชาร์ตที่ดีแบบนี้นะครับยังไงก็ ไม่ได้บอกให้หยุดทำนะครับทำต่อไปเรื่อยๆดีแล้วเป็นหน้าที่ที่ดีน่ารักมากๆนะครับมีซิงเกิลต่อๆไปก็ช่วยๆกันนะครับแล้วก็กันก็จะพยายามอัดเพลงเพราะๆร้องเพลงเพราะๆให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วก็ เป็นเพลงที่ติดชาติติดชาติเนาะจะได้มีเพลงของกันเนี่ยของคนที่รักกันทุกคนเนี่ยจะได้เออฟังแล้วก็ติดหูติดหูกัน ปลื้มๆกันทั่วหน้าทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากๆสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ ทำหน้าที่นี้ครับ I love you.